วันนี้อากาศแจ่มใส ก่อนเข้าแถว เรามาวิ่งแข่งกันเถอะ
ได้สิ วิ่งตามเราให้ทันนะ เราวิ่งเร็วมากจะบอกให้ เราจะชนะแล้ว รีบวิ่งให้ทันเราเร็วทุกคน
ได้เวลาเข้าแถวแล้ว
ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที
วันนี้เราจะตั้งใจเรียน เป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณครู และจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดไปเลย วันนี้จะเป็น
เที่ยงนี้ไปกินข้าวด้วยกันนะ
วันนี้เรามีนัดกันที่สนามเด็กเล่น
ได้ได้แล้วเจอกันนะ
เที่ยงนี้เราจะกินอะไรกันดี
ส้มตำเผ็ดๆน่าจะได้เนาะ <laughs> สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะนักเรียน วันนี้เรามีนัดสอบเก็บคะแนนวิชาภาษาไทยกัน ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจ และโชคดีในการสอบนะคะ
ข้อสอบต้องยากแน่ๆเลย เอายังไงดีนะ ยังไม่เก่งวิชานี้ แต่ไม่เป็นไรหรอก เราเขียนโพยมาด้วย ต้องได้คะแนนเต็มแน่ๆ
อย่าทำนะต้นกล้า มันเป็นสิ่งไม่ดี ถ้าครูจับได้ต้องโดนว่าแน่ๆเลย
ขอให้นักเรียนทุกคนเก็บทุกอย่างลงในช่องโต๊ะ เหลือไว้แค่ดินสอกับยางลบ เริ่มทำข้อสอบได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ความซื่อสัตย์สำคัญที่สุด
นั่นไง ว่าแล้วเชียว เอายังไงดีนะ ขนาดเขียนโพยมา ก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องเขียนลงตรงไหน แย่แล้วเรา
ต้นกล้าคะทำอะไรอยู่ ออกไปคุยกับคุณครูนอกห้องสักครู่ค่ะ นักเรียนที่เหลือทำข้อสอบต่อเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูกลับมาค่ะ ต้นกล้าคะ หนูรู้ไหมคะว่าสิ่งที่หนูกำลังทำอยู่ เป็นสิ่งที่ผิด ไม่ถูกต้อง หนูต้องใช้ความสามารถของหนูเองสิคะ
ผมขอโทษครับคุณครู ผมสำนึกผิดแล้วครับ ต่อจากนี้ไป ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับคุณครู ผมสัญญา
ดีมากเลยต้นกล้า คนทำผิดแล้วรู้จักขอโทษ และปรับปรุงตัวเอง ครูให้อภัยหนูนะ และให้โอกาสหนูได้สอบกับเพื่อนต่อได้ค่ะ
ปะ กลับห้องไปสอบต่อกับเพื่อนกัน ถือซะว่าครั้งนี้เป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ของต้นกล้าละกันนะคะ
ครับคุณครู
เราดีใจมากเลยต้นกล้า ที่นายไม่โกงแล้ว ยังไงความซื่อสัตย์ก็ดีที่สุด เรามาทำข้อสอบต่อกันเถอะ เราสองคนมาพยายามไปด้วยกันเนาะ
ขอบใจมากนะใบตอง ที่คอยเตือนเรา เราเข็ดแล้วล่ะ ไม่กล้าอีกแล้ว ปะทำข้อสอบต่อกัน เดี๋ยวหมดเวลาก่อน
หมดเวลาทำข้อสอบแล้วค่ะนักเรียน วางดินสอ และลุกมาส่งกระดาษคำตอบที่โต๊ะคุณครูได้เลยค่ะ
เสร็จพอดีเลยครับคุณครู
เก่งมากเลยค่ะทุกคน ก่อนจะกลับบ้านคุณครูขอคุยด้วยสักครู่นะคะ
วันนี้ทุกคนเก่งมากเลยค่ะ คุณครูขอชื่นชม ไม่ว่าผลการสอบจะออกมายังไง ขอให้ทุกคนจงภูมิใจกับความพยายาม และความซื่อสัตย์ของตัวเองนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี และเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
ต่อไปนี้พวกเราจะต้องเป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณครู ตั้งใจเรียน และที่สำคัญ พวกเราทุกคนจะต้องมีความซื่อสัตย์ เห็นด้วยกับเราไหมทุกคน
เราก็เห็นด้วย
ด้วย
เราเห็นด้วย
ปะ กลับบ้านกัน กลับบ้านช้า เดี๋ยวพ่อแม่เป็นห่วงเอา
วันนี้รู้สึกภูมิใจในตัวเองอย่างบอกไม่ถูกเลย วันนี้นายเก่งมากเลยต้นกล้า
ทางนี้ทางนี้ เร็วเข้าต้นกล้า พวกเรารออยู่ กลับบ้านพร้อมกัน